ขัวหอยมาแล้ว สาวอีสานสิได้นำมาแกงสู่กิน หอยขัวล้างทำความสะอาดแล้วเรียบร้อย เครื่องปรุงเนาะจ้ะ ใบผักอีเลิศ ยอดดอกแคฝอยจ้ะ แล้วก็เป็นผักยอดผักอีหุ่มอ่อน มีข้าวเบียร์นะจ๊ะ มีข้าวเบียร์ที่ตำแล้วเรียบร้อย นี่ก็เป็นพริกกับหอมแดง ตะไคร้ มีเกลือ มีน้ำปลาแดก อันนี้ก็เป็นน้ำยานางที่สาวอีสานยองไว้เพื่อที่จะไปเฮ็ดให้เป็นน้ำแกง มันจึงสิได้เข้มข้นขึ้นมาอีกเนาะจ้ะ จึงสิได้แซ่บ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวสาวอีสานเริ่มปรุงสู่กินจ้า คั่วพริกตะไคร้หอมแดงให้หอม พร้อมกับหอยลงไปคั่ว น้ำยานางใส่น้อยหนึ่งจ้ะ คั่วให้ตะไคร้พวกพริกให้มันหอม เกลือจักหน่อยค่ะ คั่วใส่เกลือ คั่วหอยใส่ตะไคร้หอม มีกลิ่นหอมแล้วจ้ะ เติมน้ำยานาง จ้ะ ทีนี้เฮาต้มให้หอยสุกก่อน เฮาจึงสิได้ปรุง เอาผักต่างๆ ที่เฮาเตรียมไว้ลงไปปรุงจ้ะ ตอนนี้รอให้หอยสุกก่อน แกงหอยขัว หอยที่เราต้มไว้สุกแล้วนะจ๊ะ ทีนี้เราก็จะได้ปรุง เริ่มขั้นตอนปรุง เราก็สิเอาผักที่เราเตรียมไว้ ดอกแคฝอย ใบผักอีเลิศ ยอดผักอีหุ่มใส่เนาะจ้ะ ผักที่เราหาได้ ตามฮั้วตามสวนนั่นแหละค่ะ หา นี่ SawEsan ก็จะได้เริ่มปรุง ผักอีเลิศใส่ก็เพิ่มความหอมเข้าไปอีกจ้ะ ใส่ปลาแดก แกงของคนอีสานที่ขาดบ่ได้คือปลาแดก สุดท้ายก็คือข้าวเบียร์นะจ๊ะ ถ้าเราใส่เร็วเกินไปเดี๋ยวน้ำเราสินั่นโพด นี่เราใส่น้ำข้าวเบียร์สุดท้าย ให้เพิ่มความเข้มข้นของน้ำเข้าไปอีก เพราะว่าข้าวเบียร์เฮานี่ก็คือเฮ็ดจากตำจากข้าวเหนียวเนาะค่ะ ข้าวเหนียวมาแล้วก็ไปตำ มันก็สิเป็นแป้ง เพิ่มแป้งก็ว่าได้ แต่ว่าเฮาก็บ่ใส่หลาย ให้น้ำมันเหนียวขึ้นมานิดนึงค่ะ มาพี่น้อง บัดนี้มากินแกงหอยขั่วนำกัน SawEsan ไปขั่วมาได้ก็เลยมาแกงสู่พี่น้องกินค่ะ หอยขั่วที่มันอยู่ในดินที่เฮาไปขั่วมาเนาะค่ะ มันก็สิมีรสชาติหอมของดินพร้อม บักหอยเฮาก็สิได้เพิ่มรสชาติความแซ่บเข้าไปอีก เดี๋ยวนี้ SawEsan ชิมมาก่อนค่ะ น้ำมันเหนียวค่ะ น้ำที่เฮาใส่ข้าวเบียร์ลงไปเข้มข้นหลาย SawEsan ชิมรสมันก่อนเด้อ โอ้ย แซ่บหลายค่ะพี่น้อง มา บัดเนี่ย เตรียมไม้พร้อมนะคะ ไม้จิ้ม ไม้จิ้มหอย เพราะว่าสาวอีสานบ่ได้ตัดก้นมัน มันก็ต้องเตรียมไม้เพื่อที่จะจิ้มพร้อม มาจ้ะ มากินนำกัน ของแซ่บๆ แนวแซ่บๆ ที่เฮาเฮ็ดกินกันง่ายๆ ได้หอยมาเฮาก็มาแกงมาขั่วสู่กันกินจ้า